大家好ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของยื่นหมู่นะครับหรือว่าเอ่อเสียงสระนะครับอ่าเราจะได้เรียนกับคุณครูเดชชาตินะครับผม อันดับแรกให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่สามนะครับหน้าสาม อ่าจะเป็นเรื่องของเสียงสระนั่นเองเนาะสระในภาษาจีนหรือในพินอินเนี่ยจะมีอยู่สอง สอง สองแบบด้วยกันสองประเภทเนาะประเภทแรกก็คืออ่ะให้นักเรียนดูก่อนนะ สระเดียวอ่ะสระเดียวก็คือตานยื่นหมูนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีสระผสมเนาะเป็นฟู่ยื่นหมู อ่ะจะมีอยู่สองอย่างนะครับ อ่ะอันดับแรกให้นักเรียนดูที่ข้อที่หนึ่งก่อนเนาะก็คือเป็นตานยื่นหมูเนาะก็คือสระเดี่ยวนั่นเอง สระเดี่ยวจะมีอยู่หกเสียงด้วยกันนะสำคัญนะนักเรียนอยู่มีอยู่หกเสียงอ่ะเสียงแรกอ่ะ อ่ะให้นักเรียนแก้ไขตรงนี้เนาะตัว A ตัว A จะเขียนอย่างนี้นะเป็น A แบบนี้ไม่ใช่ A แบบนั้นนะครับ อันดับแรกให้นักเรียนฟังเราซื้อก่อนนะ อันแรก R O E E U U อ่ามีอยู่หกเสียงด้วยกันเนาะอ่ะให้นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผม R O E E U V อ่า อันนี้ก็จะเป็นสระเดี่ยวเนาะสระเดี่ยว อ่ะตัวนี้ตัว O เนาะ O บางทีเราจะออกเสียงว่า อ ก็ได้เนาะบางสำนักก็จะออกเสียงว่า อ นะครับ อันนี้ก็เป็นสระเดี่ยวหกเสียง อ่ะ ต่อไปเป็นเสียงสระผสมนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสามสิบเสียงด้วยกันนะครับผมเป็นฟู่ยื่นหมู่นะครับโดยจะมีอ่าสระนำก็คือสระเดี่ยวเนาะด้านหน้าเห็นไหม R O E E U V เนาะอ่ะ อันดับแรกเราซื้อให้นักเรียน ฟังเราซื้อออกเสียงก่อนเนาะอ่ะ อันนี้ I O An อัง อ่ะต่อไปเราซื้อให้นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อเนาะอ่ะ I O An อัง อ่ะ เห็นไหม ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือสระอะไรนะข้างบนก็คือสระ R ใช่ไหม R บวกกับ E ใช่ไหมเห็นไหมข้างบนอ่า R บวก E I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  ก็เป็น I นั่นเองอ่า ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้เหมือนกัน R กับ O หรือว่า O ใช่ไหม เอาเอาเอาก็เป็นเอาใช่ไหมอ่าอันนี้ก็เหมือนกัน R กับเน เนนี่ก็คือแทนแทนเสียงด้วยแม่แม่แม่กลใช่ไหมก็คือนอนหนูนั่นแหละก็เป็นอานอ่าอานอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือแทนด้วยงองูก็เป็นอางเนาะอ่ะอันนี้ก็คือวิธีการจำ นักเรียนอย่าลืมนะว่าตัวนี้ ตัว R สระ R เขียนอย่างนี้อ่า เอกสารผิดนิดนึงนะ ต่อไปเป็นสระ O เนาะ อ่ะ ฟังเราเสียออกเสียงก่อนนะ O กับ องอ่า O อง อ่าอันนี้ก็คือสระ O นะอ่า ต่อไปเป็นสระเอออันนี้ก็ เออ เอย เอิน เอิง อ่า ต่อไปเป็นสระ อีอ่าสระอีนะ เอีย เอียว เอ อันนี้ออกเสียง A นะตัว E ตัวนี้ไม่ใช่สระเอนะมันจะออกเสียงเป็น A อันนี้ อิว เอียน อิน เอียง อิง อีองเห็นไหมองบวกกับตัว e ข้างหน้าอีอง อิง อ่ะ ต่อไปเป็นสระ อูอ่ะสระอูสระอูนะ อัว อ่ะตัวนี้นะ อัว อวย อวย วัน อวน อวง อวง อ่ะ อันนี้ก็เป็นสระอูเนาะ ต่อไปสระ วี อันนี้ออกเสียงเอนะ เวีย เวียน ยิน อ่าอันนี้ก็คือสระ เสียงผสมนั่นเองอ่ะ เนาะ ตัวเห็นไหมนักเรียนข้างล่างตัวนี้เนาะก็จะอยู่ในแม่กลใช่ไหมตัวนี้ เอ็น จี ออกเสียง เงง อยู่ในแม่ แม่กงอ่าแม่กงเนาะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นออกเสียงว่ารือเนาะเสียงก็จะห่อลิ้นเนาะปลายลิ้นแตะอยู่บนเพดานแข็งนั่นเองอ่าอันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ในเรื่องของเสียงสระหรือว่ายื่นหมู่นั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับเรื่องของเสียงสระก็มีเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวต่อไปก็ติดตามในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์กับเราซื้อท่านต่อไปนะครับผมอ่าสำหรับเราซื้อก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ